การนำน้องแมวตัวใหม่เข้าไปเจอกับเจ้าบ้านตัวเก่านะครับ เราจะทำอย่างไรดี ก่อนอื่นนะครับ เราต้องให้น้องแมวตัวใหม่เนี่ยเขาปรับตัวกับพื้นที่บ้านหลังใหม่ก่อนนะครับ อาจจะแยกอยู่ห้องนึง หรือว่าอยู่ในกรงก็ได้ถ้าเราไม่มีบริเวณนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าคลุมเพื่อให้เขาอยู่สัมผัสบรรยากาศให้เขาไม่เครียดก่อน จากนั้นนะครับค่อยๆพาเขา ให้ไปรู้จักกับแมวตัวใหม่ โดยตอนแรกอาจจะให้แมวตัวเก่านะครับ หรือว่าเจ้าบ้านเราเนี่ยเข้ามาดมกลิ่นเขาก่อน อาจจะใช้ ของหรือว่าผ้าร่วมกันนะครับ เช็ดตัวหรือว่าให้เขาดมกลิ่นของกันและกันก่อน หลังจากนั้นมานะครับ เราค่อยๆพาให้เขามาเจอกันนะครับ โดยเจ้าของอย่าปล่อยให้เขาอยู่กัน2ตัวนะครับ เพราะเขาอาจจะเกิดสงครามปะทะกันกัดกันนัวเนียตบตีกันนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ เจ้าของก็อย่าไปห้ามโดยตรงนะครับ ห้ามเอาตัวเข้าไปขวางนะครับ เพราะเราอาจจะบาดเจ็บไปด้วยนะครับ วิธีแก้ไขก็คือเจ้าของเนี่ยจะต้องใช้ปืนฉีดน้ำกระบอกพ่นน้ำก็ได้นะครับ หรือใช้เสียงดังตบมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้เขาตกใจแยกออกจากกัน จากนั้นเราก็ใช้ผ้าคลุมนะครับ เข้าไปจับเขา แล้วก็จับมาไว้ในกรง ก็ถอยไปก่อนนะครับ แล้วก็รอเวลาอาจจะต้องปรับตัวสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จในการที่จะพาน้องแมวตัวใหม่เข้ามารู้จักกับเจ้าถิ่นหรือว่าเจ้าบ้านเดิมนะครับ